จ้ะ <coughs> สวัสดีจ้ะวันนี้เราก็ จะพามาดูเอ่อ จะพามาดู ขนมขนมปังที่มัน แข็งแล้ว ไว้สักสองสามวันแล้วนะจ๊ะมันก็จะแข็งโป๊กอย่างนี้เลยจ้ะ แข็งมากๆนะจ๊ะ ไม่รู้ไม่รู้ว่าใครกินแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้นะจ๊ะ ก็เสียดาย แต่ก็ต้องทิ้งนะจ๊ะแต่ก่อนจะทิ้งเราก็สงสัยว่าข้างในมันจะเป็นอย่างไรนะก็เลยจะมาลอง มาลองหั่นดูนะจ๊ะว่ามาลองบีบลองหั่นดูจะว่ามันจะเหมือน กับตอนที่มันมาใหม่ๆหรือเปล่านะจ๊ะ อันนี้เดี๋ยวคนคุณท่านจะสงสัยว่ามันคืออะไรอันนี้ก็คือเอ่อดอก ดอกอะไรนะดอกอะไรดอกอะไร อันนี้ดอกจำปีนะจ๊ะเนี่ย อันนี้มีคนให้มาเมื่อเช้า กลิ่นก็หอมอบอวนหัวใจอบอวนยั่วใจเหลือเกินนะ อันนี้ดมแล้วไหว้พระไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจจะไหว้พระนะคะตั้งใจจะเอามาวางไว้บนโต๊ะอย่างนี้ เหี่ยวแล้วก็ทิ้งนะจ๊ะแต่ว่าตอนนี้กำลัง หอมดีมาก เดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ดูเป็นดอกเลยนะ นี่นะจ๊ะดอกไม้อย่างนี้เลย ดอกสวยดีมาก อันนี้เก็บใส่ที่เดิมอันนี้ สภาพ เนื้อแก้ว <laughs> ด้านหลังด้านหน้า <laughs> ด้านหน้าด้านหลังนะจ๊ะโอ้ย เทกระจาดหมดเลยนะจ๊ะ เสียดายมาก เดี๋ยว เดี๋ยวฉันขอใส่นี่ก่อนนะจ๊ะดอกจำปีจำปานี่ก็ น่าเอาเก็บไว้มันหอม หอมหวนดี นี่น่าเสียดายหน่อยหนึ่งนะจ๊ะว่า มาไม่ถูกเวลาถ้า ถ้าว่ามาถูกเวลานี่ฉันจะ เอาไว้ลอยน้ำอบวันสงกรานต์จะด้วยนะจ๊ะ วันนี้พอดีว่ามันมาก่อนเวลาหน่อยนึงก็เลย กว่าจะถึงวันสงกรานต์ก็เหี่ยวพอดี เพราะเพราะว่าปกตินี่ เวลาถึงวันสงกรานต์ ถึงวันสงกรานต์แล้วนั้นเราก็จะเอาดอกหอมดอกกุหลาบดอก ดอกรักดอกดาวเรืองเนี่ยเอามา เอามา โรยดอกไม้ แต่ว่า ดอกจำปานี่ก็เคยใส่นะจ๊ะแต่ไม่ได้ เยอะ อย่างนี้ วันนี้ปีนี้ได้เยอะเชียวแต่เสียดายว่ามันมาก่อนเวลากว่าจะถึงวันนั้นก็เหี่ยวเสียแล้ว ก็เลยเป็นอันว่าเดี๋ยวเหี่ยวก็ต้องทิ้งนะจ๊ะสามวันห้าวันก็ทิ้งเลย อันนี้ฉันก็ชื่อเขียวน้อยนะจ๊ะ วันนี้อยู่ว่างๆไม่มีอะไรทำก็เลย จะมาทำอย่างนี้นะจ๊ะ เดี๋ยว <laughs> ว่าจะ หั่น ขนมปังแห้งให้ดูก็ต้องก็จิตใจหนึ่งก็อดจะอวดอันนี้ไม่ได้อวดไปอวดมาร่วงจ้ะอันนี้ ร่วงเทกระจาดหมดเลย เราเราอยู่ว่างๆก็หาอะไรทำนะจ๊ะมันไม่มีอะไรทำจริงๆช่วงวันหยุดปิดเทอม ก็มาทำอย่างนี้แล้วกันนะจ๊ะ เออใส่ก็ใส่จะใส่ก็ใส่ไม่เข้านะ เราทำเออ เสร็จสวยสมบูรณ์นะจ๊ะ อาจจะไม่ได้ดังเดิมแต่ก็ <laughs> ยังดีที่มาอัดอัดเรียงเรียงไว้จนได้ครบทุกดอกนะจ๊ะ อันนี้เราก็วางไว้ อย่างนี้เอาคราวนี้คราวนี้นะจ๊ะเราก็จะมาดู ขนมขนมปังของเรานะจ๊ะขนมขนมปังไว้ ได้สักสามวันห้าวันแล้ว มันก็จะแข็งเดี๋ยวเราให้กดดูก่อนนะ นี่มันก็จะดังกรอบกรอบแกบแกบนี่แม่ตะกี้นี่แม่ตะกี้นี่เราตัวฉันนี่ถือมาถือไปถือมาก็มี หลุดร่วงไปบ้าง <laughs> มีหลุดนี่นี่อันนี้คือ เดี๋ยวเอาหยิบให้ดู เห็นไหม จะไม่เห็นนี่นะจ๊ะเนี่ยที่มันเศษหลุดร่วงมาเศษมันมันแตกมันกรอบแล้วนะจ๊ะ นี่บีบบีบ นี่ดูตรงด้านหน้ามันเห็นไหมบีบนี่กรอบเลยเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมจ๊ะนี่ฉันบีบให้ดูนะมันกรอบอย่างนี้เลย นี่กระดาษหลังนะจ๊ะเนี่ยอันนี้ไส้เป็นไส้ใบเตย เดี๋ยวเสร็จจากนี้เดี๋ยวแล้วจากนี้นี่ รุนจาก ถ่ายคลิปนี้ไปเดี๋ยวฉันจะไปทำความสะอาดนะเอาใส่ถังขยะให้เรียบร้อย มันจะมากรอบอย่างนี้เลย คราวนี้ก็มาถึงขั้นตอน การมาหั่นนะจ๊ะนี่เราจะใช้ ไม้ปกหนังสือแทนมีดหั่นนะจ๊ะ อืมจ้ะ มาหั่นอย่างนี้เลย เอาตรงนี้กว่าถนัด นี่จ้าเราก็มาดูนี่ด้านใน เนี่ยจ้าที่มันเป็นไส้มันก็ แห้งแห้งแล้วนะจ๊ะก็นุ่มอยู่แล้วแต่ว่ามันแห้งกว่าเก่าแล้ว ถ้าเป็นตอนแรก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 นี่มันก็จะเยิ้มกว่านี้ นี่นะจ๊ะก็ เป็นอย่างนี้นะจ๊ะ คราวนี้ก็ถือว่า เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณนะจ๊ะที่มารับชม นะจ๊ะก็ไม่รู้จะมีใครรับชมสักกี่คนไม่ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครรับชมสักกี่คนนะจ๊ะก็ไปลาก่อนนะ